หยุดประกาศว่าวันนี้คือวันฝันวันหนึ่ง
เวลาไม่คอยท่า ในช่วงปี 2532 ถึง 2534 เป็นช่วงที่เศรษฐกิจออสเตรเลียดีมาก ๆ กิจการร้านอาหารก็พลอยดีไปด้วย พอมีเงินทุนที่จะทำ demo ดีๆ ออกมาสักชุดว่างั้นเถอะ บวกกับจากวันที่ตั้งเป้ามาจนถึงจุดนี้ก็ผ่านไปแล้ว 5 ปีกว่า เวลาเหลือแค่ปีกว่าเท่านั้นเอง ก่อนที่จะหมดเวลาซึ่งกำหนดไว้ 7 ปี และต้องบอกตัวเองให้ล้มเลิกความตั้งใจไปครั้งนี้ อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของผมก็ได้ เห็นทีจะต้องเต็มที่กับมันอย่างจริง ๆ จัง ๆ ตัดสินใจลงทุนจ้างโปรดิวเซอร์มาช่วย ในที่สุดก็ได้พบปะกับคุณกอร์ดอนเบลกซึ่งเป็นนักดนตรีระดับอาชีพอีกคนหนึ่ง ซึ่งมีสตูดิโอของเขาเอง เริ่มจากให้ demo เพลงเก่าๆ พร้อมกับเทปเพลงไทยที่มีอยู่ให้เขาฟัง ให้เขาเข้าใจดนตรีในเมืองไทยมากขึ้น ก็นับว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมาก ที่สามารถประเมินการยอมรับของนักฟังเพลงไทย สามารถหาจุดขึ้นที่ผสมดนตรีตะวันตกให้เข้ากับเพลงไทยสากลได้อย่างลงตัว
ความที่ผมรู้ตัวเองดีว่าไม่ใช่นักร้อง พูดไปไม่เคยใส่ฝันอยากจะเป็นนักร้องเลยเสียด้วยซ้ำแม้ทุกวันนี้มีใครมาทักผมว่าเป็นนักร้อง ผมจะเกิดความละอายใจ และรีบออกตัวว่า ไม่ครับ ผมเป็นนักแต่งเพลง เป็นนักดนตรีสมัครเล่น ไม่ใช่นักร้อง อย่างภาพจินตนาการที่วาดไว้ในเพลงฝันวันหนึ่ง ยืนกอดเพื่อนตาย เจ้ากีตาร์ซึ่งผมไม่ได้เห็นตัวเองเป็นนักร้องยืนถือไมโครโฟนเลย ก่อนที่จะเข้าสตูดิโอทำ demo ชุดที่ 4 นี้ ผมก็มองหานักร้องที่เมลเบิร์นอยู่พักหนึ่ง เพื่อนๆน้องๆ คนที่พอจะมีแวว พอที่จะร้องเพลงได้ ผมจับมาออดิชั่นหมด ส่วนใหญ่เพลงอื่นๆ ก็พอร้องกันได้ แต่พอมาถึงเพลงทิ้ง เป็นต้องเสร็จทุกราย เพราะเพลงนี้มีช่วงห่างของโน้ตดนตรีถึง2โอกเทปต่ำก็ต่ำมาก สูงก็สูงมาก ยิ่งท่อนสร้อยที่มันค่อยๆใส่จากต่ำไปสูงขึ้นขึ้น จึงเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะร้องยากมาก ครั้นจะหานักร้องจริงๆ จากเมืองไทย ก็ไม่รู้จักใคร ถึงแม้จะรู้จัก ความที่อยู่ไกลก็เป็นอุปสรรค การทำงานก็คงจะยากมาก จะทำดนตรีคีย์ไหน เพลงที่แต่งจะเหมาะกับเขาไหม ถ้าเขาหรือเราเกิดเปลี่ยนใจ หรือเกิดคบกันไม่สนิทใจภายหลัง ไม่อยากทำต่อไป แล้วเราจะทำยังไง สมมุติเขาอยู่กับเราชุดนี้แล้วชุดต่อไปล่ะ เขาจะยังอยู่กับเราไหม คนที่จะเข้ามาร่วมวงเป็นนักร้อง ก็ควรจะเป็นคนที่เรารู้จักอย่างสนิทสนมจริง ๆ ไม่ใช่ใครก็ได้
ในที่สุดก็ตัดสินใจร้องเอง ไปเรียนร้องเพลงก่อนเข้าอัดเสียงอยู่พักหนึ่ง ไปเรียนทีไรก็ถูกครูจับสอนบทเรียนต้นๆ เพราะไม่ได้ทำการบ้านมา เป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ที่แต่งเพลงใช้เวลาเป็นร้อยๆชั่วโมงทำได้ พอไปฝึกร้องเพลง กลับไม่ยอมซ้อม ทั้งๆที่รู้ว่ามันสำคัญขนาดไหน อันที่จริงผมควรจะนั่งจินตนาการว่าตัวเป็นนักร้องถือไมโครโฟนยืนร้องเพลงบ่อยๆ ให้รู้สึกรักที่จะเป็นนักร้อง แต่สันดานมันเปลี่ยนลำบาก ใจมันไม่ได้ ก็เลยทำไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ผมก็จะไม่โทษตัวเองละตั้งแต่เริ่มเล่นกีตาร์มา ผมมีแต่คำว่า นักดนตรีอยู่ในจินตนาการ และไม่เคยมีคำว่านักร้องอยู่ในนั้นเลย ส่วนในด้านการทำดนตรี ตัวกอร์ดอนเองเป็นมือเบส เขาเป็นคนทำดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานทั้งอัลบั้ม ถึงเวลาอัดเสียงกีตาร์ นอกจากเล่นเองบ้างแล้ว ยังเชิญคุณจอห์นนี่จัสตินสตีวาร์ดเข้ามา เสียงกลอง โปรแกรมกลอง ก็เชิญคุณคาวเอมานูเอลเข้ามา ตั้งแต่อยู่ในสตูดิโอ ก็มีการคุยกันไว้แล้วว่า ถ้าได้ออกเทป จะเชิญทุกคนมารวมตัวกันเป็นวง พวกเขาต่างก็ยินดี สำหรับอัลบั้มเราก็ได้คอนเซปต์จุดขายที่เป็นวงไทยที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งในที่สุดก็กลายเป็นวง OUTSIDERS ซึ่งมีความหมายว่า คนที่มาจากข้างนอก เมืองนอก หรือบ้านนอก แปลได้ทั้งนั้น
แผนนี้จำเป็นต้องใช้ เนื่องด้วยอุปสรรคในการทำงาน ใจจริงเพียงได้เสนอผลงานที่เราสร้างขึ้นมากับมือก็พอแล้ว เป็นคนเขียนเพลงก็พอแล้ว ที่ต้องร้องเองเป็นเพียงส่วนเกินของความตั้งใจ เกินมาเล็กน้อยแค่นี้จะเป็นไรไป ถึงที่สุดผลงานออกมาได้แค่ 70-80% แต่ปัญหามีน้อย คุ้มกับการลงทุนที่ไม่เกินตัวว่างั้นเถอะ ดีกว่าผลงาน 100%ที่ต้องมาเผชิญกับปัญหาต่างๆ นานาให้ปวดหัวเปล่าๆ ปลี้ๆ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว คืนทำให้ดีความส่องเป็นแสงดับเงาช่วยเผาทุกเศร้าดับไป ทำแรงใจไว้วันใหม่ พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเพื่อนเอ๋ย